เอาไอ้ตะแกรงไฟฟ้า
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาสูบน้ำจับปลากันครับทำอะไรก็ได้ทำ
แก้อะไร เอาเท่าหัวกะโหลกนะเท่า
มาตอนเก็บมัน
3,000 3,000วัดเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องหมานบ่
นี่แล้วต้องเตรียมการเนี่ย
ตักพวก
ข้าวเดียวเท่าข้าวเดียว ทีนี้เรื่องวัสดุติดอยู่นี่ เจ้าสิคุ้มเลยติเดี๋ยวนี้มันสิบ่แล่นไปทางพุ่นเบิดแล้วติเดี๋ยวนี้
นี่ประเทศสีเบิ้งหมดเบิ้งแต่ถึงนี่
มี
เอาไม้เนี่ยไปยังมีดอ่ะ
เดี๋ยวสิไปเอามาให้
ขอแน่ มีอันเดียวลูก หมดหรอกเนาะ
บ่ทันได้
กำลังเหิบตักพึ่งงาออกอยู่
พี่ตัวเปลือกเก็บไปเด้อ
มันเหลืออย่างเดียว บอก
ตัวนั้นเสียดยังนั่น
โอ้ยเนี่ยลืมเอาอันไปรบกวนนะเอาไม้ยาวๆไปเนี่ยกันนึงนะ สองอันก็ได้อันหนึ่งก้อนก็ได้ ก็เบิ่งก่อนจะดอกให้ได้ดอกเราจะบ่เข้าใจ
ที่จริงเราซ้ายมันต้องถามไปถ้าพุ่น ไม่น่าดี
พอแล้วหัน เนี่ยมันละพี่มันจังบ่โค้ง โค้งเอาซ้ายอันโค้งเอาซ้ายดู